บุโทษอย่างไรบ้าง กฎหมายโบราณของไทยที่เกี่ยวข้องกับทะเลาะวิวาทการให้ร้ายด้วยวาจาและการทำร้ายร่างกายมีระบุเป็นลายลักษณ์อักษรในหัวข้อ พระอัยการลักษณวิวาทด่าตีกัน ประกอบด้วย สี่สิบหก มาตราในกฎหมายตราสามดวงหรือ ประมวลกฎหมายรัชกาลที่หนึ่ง อันเป็นประมวลกฎหมายสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ที่ใช้สืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยอยุธยา พระอัยการลักษณวิวาทด่าตีกัน นั้นมีบทบัญญัติเกี่ยวกับการให้ร้ายด้วยวาจา การหมิ่นประมาทและการทำร้ายร่างกายกันโดยตามมาตราหนึ่งกล่าวถึงกับการนับโทษแต่ละกระทงหรือความผิดตามระบบศักดินา ซึ่งแต่ละชนชั้นจะเรียกค่าสินไหม เงินชดใช้ค่าเสียหาย แตกต่างกันไปมีเนื้อความดังนี้ หนึ่ง มาตราหนึ่งวิวาทด่าตีกันโทษ เก้าถึงสิบ กระทงนี้ให้เรียกกระทงไหมโทษสิ่งใดหนักให้เอาสิ่งนั้นตั้งไหม ต่ำนาสี่ร้อยลงมาให้เอาบรรดาศักดิผู้เจ็บได้ตั้งไหม แต่นาสี่ร้อยขึ้นไปให้เอาบรรดาศักดิ์ผู้สูงนาฝ่ายเดียวตั้งไหมให้แก่ผู้ชนะ ถ้อยทีถ้อยด่าตีกันให้ไหมกลบลบกันเหลือนั้นเป็นสินไหมพินัยยอกึ่ง จะเห็นว่าคู่ขัดแย้งที่มีศักดินาต่ำจะเรียกค่าสินไหมโดยอิงจากผู้ถูกกระทำเท่านั้น แต่คู่ขัดแย้งที่ศักดินาสูงตั้งแต่สี่ร้อยขึ้นไป กลุ่มชนชั้นสูงได้แก่ขุนนางพระบรมวงศานุวงศ์รวมถึงพระเจ้าแผ่นดิน จะนับสินไหมของคู่กรณีที่ยศสูงกว่าเป็นที่ตั้ง โดยหักล้างกันในกรณีเกิดการตอบโต้ทั้งสองฝ่าย ส่วนมาตราสองกล่าวถึงเหตุวิวาทที่เกิดเป็นหมู่ ความว่า สองมาตราหนึ่งสิบคนตีคนเดียวบาดเจ็บก็ดีคนเดียวตีสิบคนบาดเจ็บก็ดีใช่มันจะตีแต่ทีเดียวหาไม่ได้มันย่อมตีคนละทีให้ไหมมันผู้เดียวให้แก่เขาจงทุกคนโดยยศถาศักดิสิบคนตีมันคนเดียวมีบาดเจ็บนั้นท่านให้ไหมสิบคนให้แก่มันผู้เดียวถ้ามันสิบคนตีมันคนเดียวแตกช้ำบาดเจ็บหลายแห่งให้ไหมมันผู้บันดาลโกรธเป็นต้นเหตุนั้นไว้แห่งแตกแลบาดเจ็บทั้งนั้นให้ไหมรายตัวผู้ตีถ้าบาดเจ็บแต่แห่งหนึ่งสองแห่งให้เอาคนทั้งนั้นเป็นแต่พวกมิได้ลงมือถ้ามันคนเดียวตีสิบคนบาดเจ็บหลายแห่งให้ไหมผู้เดียวให้แก่เขาจงทุกคนตามบาดแผลมากแลน้อย จะเห็นว่าการทะเลาะวิวาทเป็นหมู่ไม่ว่าเป็นกรณีคนหมู่มากรุมกระทำหรือคนหมู่น้อยกระทำต่อคนหมู่มากจะคิดสินไหมของผู้กระทำมอบแก่ผู้ถูกกระทำอย่างครบถ้วนพร้อมคำนวณตำแหน่งบาดแผลหรือจุดที่ถูกกระทำประกอบการจ่ายสินไหม มาตราสามกล่าวถึงกรณีมีการกล่าวโทษแบบหลายกระทงและการหักล้างค่าสินไหมกันแอและกันของคู่ขัดแย้ง ความว่าสามมาตราหนึ่งโจทก์หาว่าจำเลยตีด่าฟันแทงตนเจ็บปวดเป็นโทษถึง เก้าถึงสิบ กรัมทงก็ดีฝ่ายจำเลยให้การเกี้ยวแก้กล่าวโทษโจทก์ว่าโจทก์ตีด่าฟันแทงมีบาดเจ็บถึง เก้าถึงสิบ กรัมทงก็ดีถ้านว่าโทษอันใดใหญ่หนักให้เอาแต่สิ่งนั้นตั้งไหมกลบลบกันเหลือนั้นเป็นสินไหมพินัยยอกึ่ง เหล่านี้คือวิธีการคำนวณหักล้างค่าสินไหมที่คู่ขัดแย้งต้องจัดสรรแก่คู่กรณีตามแต่โทษที่ตนกระทำ ขอยกตัวอย่างกรณี การวิวาทด่าตี ด้วยการหมิ่นประมาทในมาตรา สามสิบเจ็ด ของพระอัยการตามประมวลกฎหมายนี้ อันเป็นเรื่องการใส่ความเรื่อง ชู้ การประพฤติผิดในกามและการด่าโดยเปรียบเทียบกับสัตว์ ดังนี้ สามสิบเจ็ด มาตราหนึ่งด่าสบประมาทท่านให้ได้ความอายว่ามึงทำชู้ด้วยแม่มึงมึงทำชู้ด้วยพ่อมึงมึงทำชู้ด้วยหลานมึงถ้าเป็นสัตว์ดังมันด่าอย่าให้มีโทษแก่ผู้ด่านั้นเลยให้ลงโทษแก่มันผู้กระทำการลามกนั้นโดยบทพระอัยการถ้าพิจารณาเป็นสัตว์ว่ามันแกล้งด่าท่านให้ได้อายให้ไหมกึ่งค่าตัวตามเกษียณอายุผู้ต้องด่า อันหนึ่งด่าท่านว่ามึงเป็นชู้กูก่อนมึงเป็นข้ากูก่อนก็ดีพิจารณาเป็นสัตว์ว่ามันแกล้งด่าท่านให้ได้ความอายอดสูดังนั้นเป็นศพประมาทให้ไหมกึ่งค่าถ้าจอริ่งดุดมันด่าไซให้ไหมกึ่งนั้นลงมาเล่าถ้าด่าสิ่งอื่นเปรียบเทียบท่านพิจารณาเป็นสัตว์ท่านว่ามันด่าหมูประทามันด่าหมาประเทียบให้ไหมโดยเบี้ยค่าตัวเอาแต่กึ่งหนึ่ง จะเห็นว่าการหมิ่นประมาทแบบใส่ความเรื่องชู้สาวระหว่างเครือญาตินั้นหากเป็นความจริงจะถือเป็นการเปิดโปงความผิดผู้ถูกกล่าวหาต้องได้รับโทษขณะที่ผู้กล่าวหาจะต้องจ่ายสินไหมเมื่อเรื่องที่ใส่ความถูกพิสูจน์ว่าเป็นความเท็จส่วนการใส่ความหรือด่าทอเรื่องอื่นไม่ว่าจะจริงหรือเท็จผู้กล่าวหาก็ต้องจ่ายสินไหมในอัตราที่ต่างๆอยู่ดี กรณีมีการทำร้ายร่างกายกันหรือบุคคลสองคนทะเลาะวิวาทกันกฎหมายโบราณของไทยตามมาตรา สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า จะถือผู้ล่วงล้ำหรือเริ่มกระทำรุนแรงก่อนเป็นผู้รุกและต้องชดใช้สินไหมให้แก่คู่กรณี สามสิบแปด มาตราหนึ่งรุกไปด่าตีท่านก็ดีสองรุกด่าตีกันก็ดีให้พิจารณาจงรู้ทางบกน้ำห้วยบางทางลุ่มดอนขี่ขอนไม้ขี่เรือขี่แพขี่ช้างผู้อยู่หัวมาท้ายท้ายมาหัวอยู่เรือขึ้นบกอยู่บกลงมาเรืออยู่เรือลำหนึ่งข้ามไปเรือลำหนึ่งก็ดีข้ามฟากคลองที่แดนตนไปถึงที่แดนบ้านเรือนท่าก็ดีแลอยู่เรือนทับทึงแลบนต้นไม้ก็ดีผู้อยู่ใต้ต้นไปขึ้นไปถึงบนผู้อยู่บนลงมาถึงล่างก็ดีปักกันปันแดนไว้ล่วงเข้าไปก็ดีอยู่เหนือน้ำลงมาใต้ก็อยู่ใต้น้ำขึ้นไปเหนือน้ำก็ดีท่านว่าให้เอา เป็นรุกสามสิบเก้า มาตราหนึ่งวิวาทร้องด่าเถียงกันผู้ใดออกไปจากที่แดนตนรุกเข้าไปถึงที่แดนท่านด่าตีกันไซท่านว่าผู้นั้นรุกให้ไหมโดยพระราชกฤษฎีกา ทั้งนี้มีข้อกำหนดการรับฟ้องในคดีการวิวาทตามพระอัยการลักษณะรับฟ้องสำหรับผู้ถูกกระทำหรือคู่ขัดแย้งสามารถฟ้องร้องเอาความภายใน สิบห้า วันหลังเกิดเหตุดังนี้ มาตราหนึ่งทวยราษฎรทั้งหลายวิวาทด่าตีกันด้วยประการใดๆก็ดีถ้าจะให้ร้องฟ้องพิพากษากล่าวหากันให้มาร้องฟ้องแต่ใน สิบห้า วันพ้นกว่านั้นอย่าให้รับฟ้องไว้บังคับบัญชาเป็นอันขาดทีเดียว นอกจากนี้กฎหมายโบราณอย่าง ประมวลกฎหมายรัชกาลที่หนึ่ง ยังมี กฎมณฑียรบาล ว่าด้วยบทลงโทษสำหรับผู้ที่ทะเลาะวิวาทภายในเขตพระราชฐานด้วย ซึ่งเหตุลักษณะนี้จะถือเป็นการผิดต่ออาญาแผ่นดิน มีบทลงโทษที่รุนแรงก่อนการไต่สวน โดยบทลงโทษนั้นมีตั้งแต่การเฆี่ยนตี ใส่ขือจองจำไปจนถึงการถอดเล็บเลยทีเดียว อนึ่งผู้ใดเถียงกันในวังละเมิดพระราชอาญาให้ตีด้วยไม้หวายห้าสิบทีถ้าด่ากันให้ตีด้วยไม้หวายหนึ่งร้อยทีแล้วจึงให้ถามความทะเลาะนั้นแลให้ไหมตามกระบินเมืองท่าน อนึ่งวิวาทเถียงกันในพระราชวัง ให้จำใส่ขืนไว้สามวันถ้าด่ากันในพระราชวังให้ตีด้วยไม้หวายห้าสิบทีถ้าชกตีกันให้ปอกเล็บมือข้างผู้ตีนั้นเสียห้านิ้วถ้าจับมีดพระอาวุธฟันแทงกันมีบาดเจ็บไซให้ปอกเล็บมือเสียทั้งสิบนิ้วแล้วจึงว่าเนื้อความซึ่งวิวาทนั้น แลให้ไหมโดยความเมืองท่าน เนื้อความตามประมวลกฎหมายรัชกาลที่หนึ่งระบุปีที่ตรากฎหมายคือ มหาศักราชปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ตรงกับสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแห่งกรุงศรีอยุธยา ต่อมาถูกยกเลิกหลังเปลี่ยนมาใช้ กฎหมายลักษณะอาญาในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ที่มีความทันสมัยกว่าตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าถือได้ว่า ประมวลกฎหมายรัชกาลที่หนึ่ง หรือกฎหมายตราสามดวงนั้นเป็นประมวลกฎหมายโบราณที่ใช้กันมาอย่างยาวนานเกือบห้าร้อยปี